โรงไม้ อันนี้นะคะเป็น จักรเย็บผ้าของ เด็กวัยรุ่นที่บ้านนะคะ พอดีว่าเขามองจักรเย็บผ้าบ่อยมากเวลาไป ตามร้านนะคะเขาจะหยุดดูแล้วเขาก็บอกว่า ฉันอยากได้ยืมของคุณย่ามาใช้จังเลยฉันอยากใช้มันฉันอยาก เย็บผ้าฉันลองดูนะคะอันนี้ก็เลยพ่อเขาก็เลย ซื้อให้นะคะเป็น ของขวัญคริสต์มาสซึ่งเหลืออีกตั้ง หลาย เดือนนะคะ สี่ถึงห้าเดือน Skal du skrive nå? Hva er det?
Julepresang på forskudd.
Ja, det er viktig å skrive. Eller hun får vite det. Ja, hun er fornøyd.
Ja.
Veldig. เขาจะชอบมากๆเลยนะ พ่อเขาเขียน เป็นของขวัญคริสต์มาสออกบุชดาร์ก
Nei. Nei, jeg får
Ja, kjempestark. Prøv å ikke puste inn støv da. Mm. Oi.
<laughs>
Ikke meg. <laughs> Terje ไม่รู้ Hvis det har vært meg.
Få Få av litt støv på deg òg.
Ah, farlig.
Få av litt støv på deg òg.
อากาศดีตากหมอน อันนี้ไม้หวายเนี่ย แล้วก็ปัด ฝุ่น ตีฝุ่น เกินไปละ เกินไปแล้วเนี่ย โอ้ย อาบแดด ที่กว้างๆไม่อยู่ มาอยู่บนหลังคน เหิดแด้ เหรอ
ความเร็วหนึ่งร้อยกับความเร็วแปดสิบ หนึ่งร้อยจะต้องยาวกว่ารถหนักกับรถเบารถเบาจะต้องสั้นกว่าลงเขาระยะเบรกก็ต้องยาวกว่าแล้วก็สภาพของยางดอกยางด้วยนะครับต้องนึกถึงตรงนี้ด้วยเวลาไปหยุดรถนะครับนะครับระยะคิดบวกระยะเบรกเท่ากับระยะหยุดนะครับเอาผมเปรียบเทียบดูสองตารางนะครับสังเกตนะครับถ้าเราขับรถเก๋งนะครับความเร็วที่หกสิบนะครับระยะคิดบวกระยะเบรกนะครับรถหยุดประมาณสามสิบสี่เมตรเองที่ความเร็วหกสิบแต่ถ้าขับรถสิบล้อเทรลเลอร์นะครับปาเข้าไปเก้าสิบเจ็ดเมตร รถมันหนักกว่าเยอะแสดงว่าเวลาขับรถยาวๆไปเลี้ยวตัดหน้าเขารถใหญ่เขาจะเบรกไม่อยู่นะครับเราต้องคิดตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับมันมีคนสองคนนะครับไม่เห็นกันถ้าอีกคนต่างคนต่างเห็นไม่มีใครอยากชนหรอกครับเพราะฉะนั้นเราทำอย่างไรต่อไปนี้ให้คนสองคนเห็นกันเราอาจจะมีแต่ก็ได้ให้สัญญาณเขาเห็นเลื่อนๆนะครับข้อที่สามครับเวลาขับรถนะครับเราต้องสอดใส่สายตาตลอดเวลาเพื่ออะไรครับเพื่อให้เป็นปัจจุบันมองขวาด้านซ้ายก็เป็นอดีตนะครับสายตาของเราลานตาร้อยแปดสิบแต่มันไม่ชัดต้องหันไปมองฮะต้องหันไปมองเพราะฉะนั้นสายตามองเห็นแค่สามองศาเหมือนกับบอกไฟฉายต้องกวาดสายตาเสมอนะครับเวลาขับรถเพื่อให้เป็นปัจจุบันนะครับเวลาขับรถตรงนี้ทางหน้าเป็นไฟสีอะไรครับ สีเหลืองนะครับเราเตรียมตัวหยุดแต่รถที่เคลื่อนที่มีอยู่ห้าคันนะครับเห็นไหมเราต้องกวาดสายตาก่อนนะครับพอเราเห็นไฟเหลืองขึ้นมาเป็นไงครับเราก็หยุดเสียรถอีกคันก็อยู่ในสายตาเราก็ไม่เกิดอุบัติเหตุแต่ถ้าเราเพ่งเล็งที่ไฟอะไรนะครับไฟสีส้มเลยอุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าสองฝั่งเข้ามาเราเรามองไม่เห็นเพราะว่าลานตาของเรามองเห็นไม่ชัดนะครับตรงนี้นะครับนี่เทคนิคตรงนี้ในการขับรถนะครับ นะครับ
ดีนะเขาถามชื่อ
เพราะฉะนั้นเวลาเราขับรถนะครับเราต้องวางตำแหน่งรถนะครับ
อาจารย์สอนที่ให้ความรู้
ซ้ายขวาหน้าหลังต้องรถที่ไม่อันตรายกับเราเวลาขับรถเนี่ยเราสามารถคุมพื้นที่ว่างได้สามด้านคือด้านหน้านะด้านซ้ายกับด้านขวาไหมเราสามารถคุมพื้นที่ว่างได้สามด้านคือด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาด้านที่ควบคุมไม่ได้เลยคือด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราขับรถเนี่ยครับเราต้องเข้าใจนะฮะถ้าใครขับรถสิบล้อเราวิ่งเลนซ้ายเราก็อย่าไปเกาะกลุ่มกันเราต้องมีพื้นที่ว่างไว้เสมอแต่ถ้าคุณขับรถเก๋งเนี่ยครับ
ที่ให้การอบรม ลืมฟัง เวลาหยุดชะงักลดความกังวลและความเครียดและช่วยให้คนขับ มีทัศนคติ ทางบวก ตอนที่เราฟังวิดีโอเราสามารถหยุดได้แต่ว่าพอมีคำถามขึ้นมาให้เราตอบเราจะไม่สามารถหยุดวิดีโอได้ ตอนที่มีกล่องคำถามขึ้นมาสี่เหลี่ยม เราต้องตอบ ให้ได้ เราตอบแล้วเราจะรู้ทันทีว่าผิดหรือถูกเขาจะบอกในทันที นี่เวลาอบรมไปขณะ เอ่อเวลาหนึ่งชั่วโมง ก็จะมีสามคำ สามคำถามมาให้เราตอบ ตอนนี้ที่เราฟังอยู่เราก็กดหยุดได้แต่ถ้ากล่อง คำถามขึ้นมา เราไม่สามารถหยุดวิดีโอได้เพื่อที่จะอ่านแล้วทำความเข้าใจอันนี้ที่เราจดมา ก็อาจจะช่วยได้การสอบ การต่อใบขับขี่ออนไลน์ในช่วงโควิดแล้วเราก็ ไม่สะดวกในการเดินทางกลับเมืองไทย
เบรกเราก็ไม่เครียดนะครับเราก็ไม่เสียอารมณ์เราไม่เปลี่ยนทัศนคตินะครับถ้าข้างหน้ามีพื้นที่ว่างไว้เราก็ไม่ต้องลงเกียร์หนึ่งเกียร์สองบ่อยทำให้รถเราเปียกน้ำมันเห็นไหมครับถ้าท่านทำแค่นี้ไม่ว่าจะเป็นนะครับมองไกลเพื่อรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าข้อที่สองมองภาพโดยรวมนะครับมีมีพื้นที่ว่างด้านหน้าและมองกระจกหลังข้อสามเคลื่อนไหวสายตาเพราะว่าสายตาของเราจะยกขึ้นมาอย่างนี้สังเกตไหมครับให้ผู้ชมลองทำดูก็ได้นะครับ
อยู่ห้องเรียน เดี๋ยว
ถ้าเกิดว่าเราเพ่งเล็งไปที่มือขวานะครับสังเกตไหมมือซ้ายมันจะเบลอถ้าเพ่งเล็งไปที่มือซ้ายมือขวาจะเบลอถ้าเพ่งเล็งตรงกลางมันจะเบลอหมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นสองมือให้ชัดแสดงว่าสอดใส่สายตานี้เพื่อให้เป็นปัจจุบันแสดงว่าการมองกระจกซ้ายหรือการมองกระจกขวานะครับเราต้องหันไปมองเลยมองกระจกซ้ายมองกระจกขวาให้เห็นชัดเจนนะครับมองกระจกหลังให้หันไปมองนะครับแสดงว่าข้อหนึ่งข้อสองต้องทำตลอดเวลานะครับข้อสี่ข้อห้าเมื่อเจอปัญหาแสดงว่าเวลาเราขับรถเนี่ย เราจำไว้แค่นี้เองครับนี่คือหลักการขับรถว่าเรามีสมาธิมากนะตามมาข้อนี้นะครับนี่คือลักษณะตัวอย่างนะครับในการยกตัวอย่างว่าเรามองไกลนะคนเราเดินหนึ่งชั่วโมงได้เจ็ดกิโลแต่เสือชีต้านะครับหนึ่งชั่วโมงได้ร้อยแสดงว่าเสือชีต้าต้องมองไกลเพราะว่าล่าเหยื่อที่วิ่งใกล้เคียงกันเสือจะไปทางซ้ายจะไปทางขวานะครับต้องมองไกลเพราะฉะนั้นเสือชีต้าจะไม่เคยชนต้นไม้ตายเลยประโยชน์ของการมองไกลนะครับแต่คนยังชนต้นไม้ใช่ไหมแสดงว่าการขับรถต้องยึดตัวอย่างของเสือเป็นหลักนะครับยิ่งเร็วเราก็ยิ่งมองไกลนะครับถ้าขับช้าเราก็ต้องมองต่ำนะครับนี่ตัวอย่างนะครับตัวอย่างของการมองไกลนะครับรถคันสีแดงได้ผ่านการอบรมแล้วเขามองไกลไม่มีรถจอดเสียอยู่เขามีเวลาเขามีเวลาแล้วเวลาคิดไปทำไงส่วนคนขับรถคันสีฟ้าเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำอะไรครับส่วนคันสีฟ้าเขาไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ได้มองไกลนะครับนี่คือตัวอย่างของคนสองคนนี้แล้วการขับรถที่ต่างกันนะครับคนที่ได้เป็นรถเล็กเราก็ปรับให้เห็นล้อว่าเป็นจุดบอดจุดบอดของรถก็มีอยู่ซ้ายขวาหน้าหลังเต็มไปหมดนะฮะนะครับก็เรียกว่าจุดบอดชั่วคราวหรือจุดบอดถาวรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นจุดบอดลักษณะเป็นจุดบอดชั่วคราวเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว ถูกสองข้อแล้ว คำตอบของคุณครูข้อสามทำอะไร
นะครับเราก็สามารถโยกหัวได้นะครับมองซ้ายมามีเสาบังเนี่ยเราก็โยกเนี่ยเห็นได้นะครับโยกเนี่ยเวลาขับรถนะเพราะฉะนั้นกระจกนะครับเวลาเราขับรถนะครับมันจะช่วยคุณได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นไงครับเวลาขับรถอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องหันไปมองครับต้องมองข้ามไหล่
อีกข้อหนึ่งจะตอบได้ไหม
แสดงว่าเวลาคุณจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากระจกสัญญาณมองข้ามไหล่ทำให้เป็นระบบไว้เบรกมองกระจกหลังเลี้ยวขวากระจกสัญญาณมองข้ามไหล่กระจกช่วยได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องมองข้ามไหล่ตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาอันตรายน้อยเพราะเรามองเห็นด้านนี้แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายมันมีจุดบอดเยอะเพราะมันอยู่ไกลคนขับจุดบอดมันเยอะมากอย่าตามรถที่สูงกว่าเรานะครับเราจะเสียการมองเห็นแต่แซงได้ระหว่างเสียอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหมครับเวลาขับรถมองซ้ายมองขวาเราก็มองได้นะครับแต่ละครั้งแต่ห้ามเกินสองวินาทีนะครับต้องมองด้านหน้าเราต้องไม่ชี้เขานะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นไม่จำกัดรูปแบบใครก็ได้เวลาไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้นะครับไม่ตั้งใจ และก็ใช้เวลานิดเดียวนะครับแล้วก็เป็นไงครับ ไม่มีการเตือนล่วงหน้าอุบัติเหตุเวลามันชนตึ้มมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับห้าวินาทีแต่เวลาเอารถไปซ่อมใช้เวลาอาจจะห้าเดือนหกเดือน
ดีนะมีคำตอบ
หรือบางคน ชนคนพิการหรือเสียชีวิตนะครับอาจจะขึ้นศาลสามสี่ปี
ให้ มีคำถามให้ตอบข้อสาม
เพราะฉะนั้นเวลาขับรถผ่านทางแยกนะครับเรายอมแตะเบรกเสียเวลาสักสามสี่วินาทีซ้ายขวาว่าง อย่าไปเชื่อไฟเขียวอย่าไปเชื่อทางเอกจงเชื่อลูกตานะครับเรายอมเสียเวลาตรงนี้นะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเราจะเสียเวลามาก เราต้องมีเทคนิคการขับรถนะครับว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยคนขับรถมีหลายรูปแบบมาก
พักไว้ก่อน ถ้ามีถึงห้าข้อเนี่ยอาจจะ ลุ้นมากๆ อันนี้สามข้อเนี่ยก็ไม่รู้ต้องถูกหมดหรือเปล่านะ ก็ไปเอามาเครื่อง ซักผ้ากับเครื่องอบแห้งมาทิ้ง ก็ของหลายอย่าง อืม ยังใช้ได้อยู่นะ เครื่อง อู ดีนะรถเขามายกช่วยไม่งั้นหนักมากเลย นี่เขาเอานี่มาตักเลย ใช้ได้ทั้งสองเครื่องนะ แต่ว่า แต่ว่านี่นะคะ คน คนทางนี้เขาใช้เครื่องไม่แบบว่าไม่ต้องพัง เขาก็ทิ้งได้ นะ เพื่อที่จะเอาอันใหม่มาใช้มาเข้าบ้าน นี่ นี่ก็เป็นเครื่อง ซักผ้า เครื่องของอะไรไม่รู้ประจำชื่อไม่ได้ ไมไมเล่หรืออะไรสักอย่าง หนักมาก เอาขึ้นรถคันนี้สี่คน น้ำหนักของเขา
Did the world just turn upside down? Did you just admit to being wrong?
เหม็นมือจังเลยลี เหม็นขาหน้าจังเลย ไง ไม่ต้องไหว้เลย
Started with a bag of stolen diamonds, so where are the diamonds?
ไม่เกาให้แล้วเมื่อยละ
Stuff, you know, houses, cars,
เขาต้องการให้เกาท้องให้ พอแล้ว ดูสิ ไม่เห็นว่าเป็นหมาเลยดูสิ ไม่รู้อะไรเนี่ย
No, I, uh, I actually,
หมาตากฝน
For what? For refusing to treat
จะนอนก็นอน
My extreme reaction had nothing to do with how scary your story sounded. Believe me, I've heard much, much worse. I was holding you accountable for things I simply didn't do. I hope you get me for
ไหนตา ลูกกระตาอยู่ไหน
But it wasn't you.
ลูกกระตาอยู่ไหน
To come back to our session, I, I
หายใจลดหน้าแม่
You know, you don't have to treat me. I think
มือจะยกไม่ขึ้นแล้ว ขาหน้าจะยกไม่ขึ้นแล้ว
I keep checking.
เหม็ง เราดูหนังกันนะคะ เราดูซีรีส์